เจ็บไว้ถอนออก เจ็บน้องหันเจ็บมือนี้วันนี้ไปแล้วเนอะ
Evaṃ hontu sammādiṭṭhi sāmi iminā bhojana āhāra sabbaparivāra dānaṃ mūlaphalaṃ phalādānaṃ catupaccayadānaṃ aggi kaṭṭhe kataṃ udakaṃ dānena abhijjhasādhāraṇa sabbarogiya lokuttara sampattīnaṃ yāva arahantā arahanti paṭibrahmakalyāṇaṃ tiṇṇaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. ดีๆ และส่วนหนังปีนี้ก็คือว่าเป๋นปีกาบสง่าจุลศักราชได้ 1376 โต พุทธศักราช 2557 พระวสาเสด็จเข้ามาในห้องต้อง เดือนยี่เดือนกำ จ๋ำเริญขึ้นได้ 6 ค่ำ ก็พร่ำเป๋นมื้อตันวันดี ในคากาละวันนี้ คนหมายมี ตุนโตป้อใหม่แสง ภุมมาเตพเป๋นเก๊ากา ภริยาจื้อว่านางกาบคำ พร้อมด้วยลูกญิงจื้อว่านางจ้อย สามิกะจื้อว่าอ้ายศักดิ์ พร้อมด้วยลูกญิงจื้อว่าสุวรรณา ชวนกั๋นน้อมนำมา ยังมีข้าวน้ำโภชนะอาหารในโคตรติของตาน สัพพะปริวาราตานตังหลายมวลฝูงนี้ พังพร้อมน้อมเข้ามาถวายเป๋นตานในก๋างห้องเฮือนฐานะแตนตี้นี้ ในคากาละบัดนี้ พระไตรรัตนแก้วเจ้าสามประก๋าน ในภาวะราชินา พุทธา ลูกศิษย์สัพพัญญู พระพุทธเจ้าก็ไหว้นะ ปฏิคันหันตุ รับเอาแล้ว ขอจงจักบังเกิดเป๋นประก๋านดี แผ่นแก้ว และแผ่นเพดานคำลำมันใหญ่ไว้ฮับตับ เอวังประตูจตุราไม้ จงจักบังเกิดเป๋นนางเครื่องเงินเครื่องคำเลี้ยงสูงไกลขึ้นจั๊นฟ้า ขอจงจักบังเกิดเป๋นนางมาแก้วตัวอาสนัย ปาไทยคือเขาหอเวสุทธิมากล่าวกั๋นต่อเต้าละนีละปาญาณนาวา จงจักหื้อเป๋นนางเลือนะสัพพะคำลำลิมดีอันใหญ่กว้างไว้เป๋นตี้ตุนโต ใจ๋อันจำมูลศรัทธา ผู้อนิจจกรรมไม่สู่ปรโลกปายหน้า ได้ขี่ข้ามไว้ตาด้านสมุทรสาคร ลูกนอนยืนนางข้ามเป๋นนางไม้นางโตไฟเลือนางปัดเลือ
นั่งโซฟา
ก็ได้ กำนาคือจั๊นฟ้าละมหานิรปานตี้ดีๆ สริเตจะกุศลนาบุญนำบังเกิดกับด้วยข้าวน้ำโภชนาอาหารในจตุปัจจัยไตยตาน สัพพะปริวาราตานตังหลายมวลฝูงนี้ ตุนโตแก่ป้อใหม่แสง ภุมมาเตพเป๋นเก๊ากา ภริยาจื้อว่านางกาบคำ พร้อมด้วยลูกญิงจื้อว่านางจ้อย พร้อมด้วยหลานญิงจื้อว่าสุวรรณา จวนกั๋นน้อมนำมายังข้าว มีข้าวน้ำโภชนาอาหารในโคตรติของตานตังหลายมวลฝูงนี้ พังพร้อมน้อมเข้ามาถวายเป๋นตานในก๋างห้องเฮือนฐานะแตนตี้นี้เสียแล้ว เดินเปื้อจะขออุทิศส่วนบุญส่วนตานตังหลายมวลฝูงนี้ไปหายังตุนโตป้อหนานบุญปัน แม่อี่คำ นาง ปี้ญิงนางขัน
หลานจื้อจัน
นางจัน และป้อหนานน้อย นางจัน แม่นางจันกั๋น แม่นางจัน และป้อเฒ่าใหม่อินดี หลักล้อนเอาข้าวเจ้าข้าวตานตังหลายมวลฝูงนี้ ได้วางจิตใจ๋อารมณ์ไหลไปบ่จาง ไหลไปลงของข้างอยู่ในวังประตูจตุรามา ได้ไปต๋ายเป๋นผี ได้ไปสังเวยของทุกขเวทนา อยู่ในเถินถ้ำยาน้ำคูหาฐานะแตนตี้ใด ยามฮ้อนบ่ได้อาบ ยามอยากบ่ได้กิน ปิ้นตุ๊กข์เข็ญลำบากอยู่ในฐานะแตนตี้ใดก็ดี ขอจุ่งจังกุศลนาบุญนาตานตังหลายมวลฝูงนี้ไปจับไปจอดไปรอดไปถึง แม่นว่าไปฮอดยามเจ๊าก็จุ่งจังได้ปิ้นข้าวงาย แม่นว่าไปฮอดยามขวายก็จุ่งจังได้ปิ้นตุ่นเสือตุ่นผ้า แม่นว่าไปฮอดยามหล้าก็จุ่งจังได้อาบน้ำก็ทำบุญด้วยเตจะนาบุญกุศลนาตานตังหลายมวลฝูงนี้ ขอได้ไปจับไปจอดไปรอดไปถึง ให้ได้กินในระโบระโภคระพ้นตี้ยาก ได้พักตี้ตุ๊กข์ก็ได้ถึงสุขในกาละวันนี้ยามนี้เต็มดี ปุณณะเปิดปลายรุ่น ขอจุ่งจังเจ้ามูลศรัทธาตังหลาย ผู้ได้พยาธิโรคาเจ็บไข้ไข้หนาว มีตุนโตแม่นางกาบคำ ขอได้หายจากพยาธิโรคา ประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ โชคลาภ ลาภสักการ ในวาสาอายุเต็มดี สรีเตจะกุศลนาบุญ อันบังเกิดกับด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารในโคติของตานตังหลายมวลฝูงนี้ ตุนโตป้อใหม่แสง เป็นเก๊ากาภริยา จื่อว่านางกาบคำ พร้อมด้วยลูกญิงจื่อว่านางจ้อย พร้อมด้วยสามิกะ พร้อมด้วยลูกญิงจื่อว่าสุวรรณา หากกระตำสั่งถวายเป๋นตานเสียแล้ว เดินเปิดจักขออุทิศส่วนบุญส่วนตานตังหลายมวลฝูงนี้ไปหายังญาติกาสัมพันธา วงศาวงศาหลายแง่ มีตุนนะป้อและแม่ ครูบาอาจาริยะเจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ ปู่ย่าตานาย มิตรเกยเคยสหายหลายสิ่ง ลูกแก้วมิ่งหลังตุน โผเมตุนเต็มรัดกะ อเนกกะจำนวนคน ว่ามาเข้าเจ้าเข้าตานตังหลายมวลฝูงนั้น ได้ไปปิ้นผีได้เปรตสามีของทุกขเวทนาอยู่ในเถินถ้ำยาน้ำคูหาฐานะแตนตี้ใดก็ดี ขอจุ่งจังกุศลนาบุญนาตานตังหลายมวลฝูงนี้ไปจับไปจอดไปรอดไปถึง ให้ได้กินในระโบระโภค ได้พ้นตี้ยาก ได้พักตี้ตุ๊กข์ ได้ถึงสุข ในกาละวันนี้ยามนี้เตดีดี สีเตจะกุศลนาบุญนาตานตังหลายมวลฝูงนี้ เมื่อเจ้ามูลศรัทธาตี้ได้กล่าวจื่อกล่าวนามไปแล้ว มีป้อหนานบุญปัน แม่อีคำ ปี้ญิงนางขัน หลานนางจัน และป้อหนานน้อย แม่นางจัน และป้อเฒ่าใหม่อินดี ขอได้กินในระโบระโภค ได้พ้นตี้ยาก ได้พักตี้ตุ๊กข์ ได้ถึงสุขในกาละวันนี้ยามนี้เสียแล้ว ขอจุ่งจังเจ้ามูลศรัทธาผู้ปิ้นพยาธิโรคาเจ็บไข้ไข้หนาว ขอจุ่งจังได้สางหื้อได้หายตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ไป ขอหื้อประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ โชคลาภ ลาภสักการ ในวาสาอายุเตดีดี สรีเตจะกุศลนาบุญนาบังเกิดกับด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารในโคติของตานตังหลายมวลฝูงนี้ ตุนโตป้อแม่แสง เป็นเก๊ากาภริยานางกาบคำ พร้อมด้วยลูกญิงนางจ้อย หลานญิงจื่อว่าสุวรรณา ตนกระทำสั่งถวายเป๋นตานในวันนี้เสียแล้ว ซ้ำจะขออุทิศส่วนบุญส่วนตานตังหลายมวลฝูงนี้ไปหายังมเหสีขา เตวบุตรเตวดาเจ้าตังหลายมวลหมู่ ตุนอยู่เฝ้ารักษายังเกหะคหสถาน ยังเฮือนฐานะแตนตี้นี้ เป๋นประธานในตุนอยู่เฝ้ารักษายังบ้านเมือง มีตุนว่าภุมมเตวดา รุกขเตวดา ปัพพตาเตวดา อากาสเตวดา นาทีเตวดา สักกมาวจรโสฬสมหาพรหม ดวงกังกุมีอนันตาจักรวาลหาประมาณบ่ได้ ไปตามแต่มีตังสรรพคุณนางนำไอสวนกับตังนางแก้วเตไตธรณีสีกุตามาตุนสื่อจำมุนในจำบาป ตุนจื่อจำนำ อย่าได้ไม้ต้าน ขอจงมาสาธุอนุโมทนาตานตังหลายมวลฝูงนี้เสียแล้ว และมาแนะนำเอายังข้าวน้ำโภชนะอาหารตังหลายมวลฝูงนี้ไปจับไปจอดไปลอยไปถึง ยังเจ้ามูลศรัทธาผู้อนิจจกรรมไปสู่ปรโลกปายหน้า ตี้ได้กล่าวจื่อกล่าวนามมาแล้ว ได้กินในบริโภคเลยปันพ้นตี้ยากและพรากตี้ทุกข์ไปถึงสุขได้ดีๆ สิริเตจะกุศลนาบุญนำมาเกิดกับด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารในขวดติ๊บของต้านตังหลายมวลฝูงนี้ เจ้ามูลศรัทธาตุนโตป้อใหม่แสง พรหมมาเต พร้อมโดยภริยานางกาบคำ และลูกญิงนางจ้อย พร้อมด้วยหลานตังหลายมวล จนกระทำสังผายปินตานเสียแล้ว ตังปู่ตังกุนในจักตั้งอยู่กู่กินในกิหะคาวาสถานอย่างเฮือนฐานะแทนตี้นี้ก็ดี ตังปู่ตังกุนในจักปัดปอกไปตั้งอยู่กู่กินในกิหะคาวาสถานอย่างเฮือนแห่งตุน จะกระทำพิธีเลี้ยงอินทรีย์ชีวิตติดไปด้วยกรรมสามประการ ก็คือว่ากสิกรรม การใหญ่เมื่อจักสั่นสวนไฮ่และกระทำนาก็จงจักได้ธนะธัญญาในมูลมากเข้าปลูกหมากกินเยโภคะเม ลูกเต้าอย่าโศกเศร้าโรคา ปาณิจกรรม แม่นว่าจักติเวียนเมืองในเอาก้าก็จงจักได้จงมาผลเป็นป่าหมากหลายลงหลาย แม่นจักค้าขายอันใดก็ได้อยู่ง่าย ซื้อถูกก็ได้อยู่ง่าย ขายแพง มีหลักแก้วหลักแสง หลักเมืองนับคำ ลามือปากลามือจา ลามือไปลามือมา ราชเสวตกรรม แม่นจักไปปฏิบัติคุณในขับตาก็จงจักได้ลิตุดามาคุณา แม่นจักไหว้หน้าปัตตาไปสู่นานาทิศา อนุทิศา วันตกและวันออก ขอบใต้และวันเหนือ ตาลาทิศา วันใดขอประกอบไปด้วยสีเดโชชัยอานุภาพ เตจะชนะพาแพ้ข้าศึกศัตรู และเป็นตี้ฮักของแก่หมู่คนและเทวดาจุละทินทิวาวันคืนเตดีๆ ตามมาตุนคาถาปาลีว่า ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัสสะ ปุพเพ กะตะมะนุสสานัง นะ หิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะ ตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา โอฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเห ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ สัพเพ สัตตา อะเวรา โหนตุ สัพเพ สัตตา อัพยาปัชฌา โหนตุ สัพเพ สัตตา อะนีฆา โหนตุ สัพเพ สัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ สุขี สุขี สัพเพ สัตตา สัพพะทุกขา ปะมุญจันตุ อะเสสะโต ทุกขัปปัตตา จะ นิททุกขา ภะยัปปัตตา จะ นิพภะยา โสกัปปัตตา จะ นิสโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตตาวะตา จะ อัมเหหิ สัมภะตัง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพ เทวา อะนุโมทันตุ อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขาโรคา ภยา เวรา โสกา สันตุ ปัททวา อเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคา วุฑฒี จะ ยะสะวา Satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Mahādevi sukha sārakhaṃ cittaṃ bhādanāṃ yāva nibbānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ khippaṃ pānappato.
สาธุลูก ไปเนาะ
สาธุ สาธุ
ไปงามๆ
Oh, my stomach hurts.